สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2023 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 66 เหมือนเมื่อวาน กับบรรยากาศ Thanksgiving Weekend นะครับ สุขสันต์วัน Thanksgiving กับเพื่อนสมาชิกในสหรัฐอเมริกา เป็น Long Weekend หยุดยาวนะครับ ข่าวคริปโตก็ค่อนข้างเงียบงัน ส่วนใหญ่เป็นไฮไลท์ควันหลง CZ ควันหลง Binance ข่าวทฤษฎีสมคบคิด BlackRock จับมือ Coinbase เตะตัดขา Binance พี่ตี CZ มีแผน 1 2 3 4 สหรัฐอเมริกาไม่ยอมให้พี่ตี CZ ออกจากนอกประเทศ นู่นนั่นนี่นะครับ แต่ช่วง Weekend เนี่ย หรือช่วง Holiday Weekend นะครับ Thanksgiving Christmas Veterans Day Weekend Labor Day เอยอะไรเอยเนี่ย เป็นช่วงที่แฮกเกอร์กับ Scammers เนี่ยออกทำงานนะครับ เป็นช่วงที่หลายคนโฟกัส กับการเที่ยวโฟกัสกับการใช้เวลากับครอบครัว หลายคนไม่ได้ดูบัญชีธนาคาร หลายคนไม่ดูบัญชีคริปโตนะครับทำให้เกิด SIM swap นะการแฮ็ก password การขโมยข้อมูลส่วนตัวไปใช้นะครับ และปกติเดิมทีเวลาเรามีปัญหามีคำถามเรื่องบัตรเครดิต เรื่องบัญชีคริปโตเนี่ย โทรเข้าธนาคารเราโทรเข้า Exchange เราก็ยากอยู่แล้ว แต่ช่วง Holidays เนี่ย เป็นช่วงที่ติดต่อยากกว่าจะโทรติดปุ๊บเงินหายหมดนะครับ ประเทศไทยก็เช่นกันนะเดือนหน้าจะเป็นช่วงหยุดยาวหลายวันนะครับ เพราะนั้นระวังกันให้ดีนะ ทุกวันนี้เนี่ยผมยังมีข้อความในคลิปเก่าๆ ทุกอาทิตย์เลยนะพี่อันนี้ผมโดนหลอกหรือเปล่าพี่ คนนี้มาหลอกผมไปเท่านู้นเท่านี้อีทนะครับ เมื่อเช้าก็มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกเนี่ยมีน้องคนหนึ่งชวนลงทุนนะกินดอกเบี้ย แล้วก็ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับ อยากรู้ว่าอันนี้จริงไม่จริงนะให้ผมช่วยคิดหน่อยนะครับ ก็เรียนตรงๆนะมัน อะไรก็ตามที่มันดูง่าย อะไรก็ตามที่มันดูแบบ มันไม่ใช้ความพยายามเราสามารถรวยได้เนี่ย มันไม่มีนะครับบนโลกการลงทุน อย่าเชื่อแฟนคุณ อย่าเชื่อเพื่อนคุณ อย่าเชื่อยูทูบเบอร์นะเพราะเพื่อนคุณก็อาจจะไปโดนเขาหลอกมาอีกที แฟนก็อาจจะไปโดนเขาเป่าหูมาอีกทีนะครับ ผมเคยเรียนแล้วนะ ถ้า ผมมีวิธีทำเงินแบบกินดอกเบี้ยมหาศาล หรือมีวิธีทางเทคนิคที่ทำให้ผมแบบ เปลี่ยนเงินพันเป็นเงินหมื่น เงินหมื่นเป็นเงินล้านเนี่ย ผมจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดในประเทศไทยนะฮะผมจะหายตัวนะผมจะไปเปิดโรงแรม 5 ดาวที่เขาใหญ่ ตื่นเช้ามากิน breakfast กลางวันนวด กลางคืนนั่งจากุซี่แล้วก็เทรดนะครับ จะไม่มีทางที่ผมแบบหากล้องดีๆ หาไมค์ดีๆ หาทีมงานตัดต่อ ลงทุกแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Facebook แล้วบอกชาวประชาว่าผมรู้วิธี แล้วพวกนี้ไปเขียนหนังสือส่ง ขายในอินให้ติด bestseller ไม่มีทางนะผมไม่ต้องการยอดหนังสือผมไม่ต้องการยอดนักเรียนผมต้องการยอดจากการเทรดที่กำไรมหาศาล และผมไม่ต้องการให้ใครรู้ บนโลกการลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจอย่างว่า มันมากับมิจฉาชีพทั้งที่ใส่สูทและไม่ใส่สูท นะครับ ถึงเวลาถ้าผมรู้วิธีจริงๆเนี่ย ผมอาจจะ โอเค Bitcoin ไปแตะแสนดอลลาร์ผมปิดถนนคนเดินแล้วก็ชวน FC มานะถ้าเจอ FC ข้างนอกเฮ้ยพี่ผมเคยติดตามพี่โอเคผมเลี้ยงปลาคาเวียร์ได้แต่ผมไม่มีทางที่จะสอนวิธีใคร ไม่มีทางนะครับ การเรียนรู้เนี่ยผมว่าถ้าผมจะหาอาจารย์สักคนผมต้องการอาจารย์ที่ไม่อยากสอนผมนะผมไม่ต้องการอาจารย์ที่แบบติดต่อพี่ไลน์มานะแล้วก็เดี๋ยวพี่สอนให้เดี๋ยวพี่จะทำให้บอลรวยอันเนี้ยผมกลัวมากนะครับแต่อาจารย์ที่แบบเอ้ยไม่อยากสอน มันเป็นความลับที่เขาใช้ข้อมูลแบบเก็บสะสมมานานอันเนี้ยผมอยากเรียนนะครับ ก็พูดถึงมิจฉาชีพ วันนี้ก็มีข่าวเสี่ย Sam Bankman-fried ของเรานะครับข่าวเขาบอกว่า Sam Bankman-fried ใช้ปลากระป๋องแบบเป็นซองนะ4ซอง แลกกับค่าตัดผมในคุกนะครับเขาบอกแซมเนี่ยเรียนรู้การเทรดสินค้าโภคภัณฑ์ในคุกได้เร็วมากเรียนรู้ระบบเศรษฐศาสตร์ในคุกได้เร็วมากนะครับ มีข่าวลือว่าแซม เหมือนกับเอาพวกราเมนพวกกาแฟไปเทรดเพื่อที่จะ ให้คนในคุกเนี่ย ปกป้องดูแลแซม นะครับแล้วก็มีข่าวว่าแซมเนี่ยให้คำปรึกษาการลงทุน Crypto กับผู้คุมเรือนจำ นะครับ ก็ผมอ่านข่าวนี้เสร็จแล้วผมแบบโอ้โห แซมตอนนี้ให้คำปรึกษาเพราะแซมแบบอยากตีสนิทกับผู้คุมเพื่อเหมือนกับปกป้องดูแลแซมนะครับทั้งที่แซมพอร์ตไปแตกมา 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ตอนนี้ ยังเล่นไม่เลิกนะครับ ก็อ่านแล้วแบบแซมเอ้ย <laughs> นะครับ ไปไหนขอให้ได้เทรดนะครับแต่ถามว่าถ้าผมเป็นผู้คุมเรือนจำแล้วผมเจอแซมเนี่ยผมอาจจะ เฮ้ยแซมตัวไหนจะดันใครจะดันตัวไหนนะ แต่ถ้าแซมพลาดเนี่ยเพื่อนๆถ้าแซมให้ข้อมูลผมและพอร์ตผมแตกเนี่ย ผมเล่นแซมแน่นอนแซมอาจจะถูกย้ายไปอยู่กับพวก มือปืน18ศพพวกข่มขืนนะครับก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม